ไป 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 ไปเลย ไป เออ แม่ของหมาพาไปละ ไป อ่ะ ไป เออ มันไม่มาแล้ว มันไม่มาแล้ว เรากลับบ้านมันไม่มาละ
เขามันล็อกแล้วเหรอ
เออ ไป เขาล็อกแล้ว ไป
อุ๊ย ของ
เออ อีซูซุ ไป ไป
ไหม
ไหน
อันนี้ไม่
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ไป
อันนี้ไม่ใช่แล้ว เด็กๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ รู้แล้ว
ไป
ของลาซาด้าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลูกสัญญาให้ลาซาด้าดูเลย
ครับ
อุ๊ย โจรมา โจร
เออ โจรมาเร็วๆ เราไปเรียกตำรวจก่อน ไป เราไปเรียกตำรวจก่อน โจรมา ลูกไม่ต้องไปตรงกลางสิลูก ตรงกลางมันไม่ดีอ่ะ เออ มันเป็นร่องอ่ะ เออ เนี่ยออกมาด้านข้างนี่สิ ออกมาด้านข้างนี่ ตามก้นแม่มา
ตามก้นรถมา
ใช่ ตามก้นรถมา นี่ หมากัดแล้ว มาลูก ไม่ต้องไปทางที่มันไม่ดีสิ ลูกไปตรงนั้นมันจะไปได้ไงอะ แล้วใครบอกให้เธอไปตรงนั้นน่ะ แม่บอกว่าไม่ต้องปั่นถอยหลัง แม่บอกว่าให้ไปตรงกลางแบบนี้ แล้วเธอจะไปตรงนี้ทำไมอะ ทางที่ไม่ดีจะไปทำไมอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไม่พามาแล้วนะ เนี่ย ไป ไปก่อนเลย ไป ไปเลยครับ เดินหน้าเลย ไป ไปสิ ไปได้ไหม ไม่ได้ ไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่พาน้องมา เนี่ย เธอไม่ต้องไปตรงนั้นสิ เออ ไปไปไป แม่ไปแล้วนะ ไม่ต้องไปเล่นทราย เออ ท่อทรายมันก็อยู่ตรงนั้นแหละป่ะ
ทำไมท่อทรายมันทำให้น้ำอ่ะ
ก็ท่อทรายน้ำมันซักทรายมาไงลูก
ซักทรายมา เดี๋ยวน้ำจะได้เข้าเหรอ
ครับ ไป
ทำไมน้ำจะเข้าอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้อ่ะ น้ำตกมาน้ำก็เข้าสิลูก ไป
ทำไมเขาจะเปิดฝาให้น้ำอ่ะ
เออ เขาจะเปิดฝาให้น้ำไงลูก ไป
ทำไมเขาจะเปิดอ่ะ
ร้อนแล้ว ไป เราไปอยู่บ้านแล้ว แดดออกแล้ว เหนื่อยจัง เหนื่อยจังเลยใช่ไหม ไม่ไหวเลยใช่ไหม ไม่ต้องไปตรงนั้นนะ เดี๋ยวออกมาไม่ได้แม่ไม่ช่วยนะ เนี่ย แล้วใครบอกให้เธอไปตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวรถมันก็จะตกหลุมเหรอ
แม่บอกว่าอย่าไปตรงนี้ ไป ไป แดดร้อนแล้ว แดดออกแล้ว เข้าบ้าน ไป ครับ เออ ขับรถไม่ไหวแล้วเหรอ ใกล้จะถึงบ้านแล้วลูก ใกล้จะถึงบ้านเราละ ไม่กินแล้วไอติมอ่ะ เธอไม่สบายไม่กินไอติมอ่ะลูก ไม่กินครับ เอ้า ทำไมพ่อไม่ปิดฝากระโปรงรถเลยอ่ะ เข้ามาเลยลูก เข้ามา มาครับ โอ้โห ค่อยมาเก็บได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวรถก็มาชนละสิ เออ <laughs> เอาไปเก็บให้หมดเลย มันเป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวมันจะละลายหมดละ
ละลายหมดแล้วเหรอ
ไป เดี๋ยวน้องจะเอา แม่เอาน้องเข้าบ้านแล้ว ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน
อากาศเย็นจัง
อากาศเย็นจัง ไปหนูดี โอ้ย พี่ไปนอนแล้วลูก ไป ตามพ่อไปเลย เออ พ่อชนะ <laughs> ขี่ได้
แม่ชนะแล้วต่อแล้วอ่ะ
เออ เดี๋ยวแม่ให้ลูกไปก่อนไป เออ ขอไปก่อนก็ไปสิ ไป
รถแซงไม่ทันแล้วเนี่ย
เออ ไปเลยครับ
รถเก๋งไปไม่ได้แล้ว
เอารถเก๋งไปไม่ได้แล้ว อ่ะ ไปเลย
รถกระบะฟอร์ดไปไม่ได้แล้ว
เออ ไปเลย ไปก่อนเลย ไป
รถกระบะฟอร์ด
ไป
รถกระบะฟอร์ด
ไป เฮ้ย ลุงมา
ลุง
ลุง สวัสดีครับ
วันนี้ขายน้ำปั่นอ่ะ
สวัสดีครับลุงก่อน
ซื้อน้ำปั่นกิน
สวัสดีครับลุงก่อน สวัสดี
ครับ
ไป
เดินเล่น
ไปเดินเล่นครับ
ไปเดินเล่นครับ
<laughs> ไป โอ้ เช้าอยู่ ลูกไม่สบาย <laughs> สวัสดีครับป้าก่อน สวัสดีครับป้า <laughs> เอาไปเที่ยวครับ <laughs> ไปไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> ไปได้ไหมลูก ไปได้ไหม เออ เอาขนมไว้ที่ตะกร้ารถสิลูก เอาขนมไว้ที่ตะกร้ารถสิ มันจะได้ เอาใส่ตะกร้าสิลูก ครับ เออ เดี๋ยวรอให้รถไปก่อนนะ ให้พี่เขาไปก่อน ครับ ไป ได้ไหม เดี๋ยว ขี่มาเลย ได้แล้ว ไป เออ เหรอ รถก็เลยชนใช่ไหมลูก <laughs> ได้ไหม <laughs> ล้อเป็นอะไรอะลูก ดีละ ไป เขย่า เขย่าเสร็จ ได้ยัง ไป ได้แล้ว ลูกไม่ต้องไปที่ถนนไม่ดีสิลูก เลือกไปที่ดีๆ สิ ถนน ไม่เบรกหรอกเนี่ย เห็นไหม ได้แล้วเนี่ย แน่ แม่ไม่กินหรอกลูก แม่แปรงฟันแล้ว
เดี๋ยวแม่จะฟันเหรอ
เออ แม่แปรงฟันแล้ว แม่ไม่กินแล้ว
เดี๋ยวแม่ตรวจฟันเหรอ เหรอ
ครับ จะไปยังไงเนี่ย พ่อไปแล้ว พ่อไปทำงานแล้ว ใช่ครับ โอ้ อันนี้ลมดีมากเลยอะลูก เนี่ย โอ้ เขาเอาอะไรทิ้งไว้ในนี้เนี่ย ปั่นได้ไหม ไป
เอ้า น้ำเน่าแล้วว่ะ
ทำไมน้ำเน่าแล้วอ่ะ นะ เออ เมื่อกี้ฝนตกน้ำเน่าน่ะ ไป มา ได้ไหม ครับ โอ้ ขวางทางรถแล้วเหรอ ขอโทษ โอ้ ขอโทษครับ ครับ มา ไปได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องไปที่ทรายนะ เดี๋ยวมันล้มนะ ไม่ต้องไป แม่บอกว่าไม่ต้องไปที่ทรายไง เห็นไหม ไปทรายมันก็ไปไม่ได้ ขยับมาฝั่งนี้สิ ไม่ต้องไปที่ทรายสิ เธอไปที่ทรายมันก็ไปไม่ได้อ่ะ ครับ เนี่ย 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 แล้วใครบอกให้เธอมาทางนี้อ่ะ แม่ก็บอกว่าอย่ามาทางนี้
มาทางนี้ ยังมาทางนี้ก็
ไป เออ ไป แม่บอกว่าอย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ก็จะมาอยู่น่ะ ค่อยๆ มา มา มาเร็ว ไม่ หมาไม่เป็นไรหรอกลูก ไป เที่ยวรอบหมู่บ้าน ครับ ไปเลย โอ้ แม่ตามไม่ทันแล้วนะ ตามไม่ทันแล้วนะ ไม่ต้องไปฝั่งโน้น ไม่ต้องไปใกล้ๆ ตรงนั้น ให้แม่ไปก่อน โอเค ลูกก็ไปก่อนนั่นแหละ แม่ค่อยๆ ตามหลังอ่ะ
รถต้องเข้าแถวกับรถ
อ๋อ รถ
มันก็จะชนตูดแล้ว
โอ้ รถจะชนตูดแล้วเหรอ ไป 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 เดี๋ยวเราค่อยไปกินที่บ้าน ค่อยๆ ไป อ๋อ ตามไม่ทันแล้วเหรอ ตามให้ทันสิลูก ตามให้ทันสิคะ ไป อ๋อ พี่บอกว่าบ๊ายบาย เออ ตัดผมนี่หล่อจัง เออ บ๊ายบาย อะไรนะ โอ้ ตำรวจจะมาจับเราเหรอ ใช่ครับ ไป เอ้ย โดนตำรวจจับเลย เร็วครับ เดี๋ยวรถมาลูก เร็วๆ ครับ มา มา เดี๋ยวรถมาครับ ครับ เอามา ค่อยๆ มาสิ ไปไม่ได้แล้ว ทำไมอ่ะ ค่อยๆ ปั่นไปสิ ลูกไม่ปั่นนะ ลูกปั่นถอยหลังได้ มันจะไปได้ไงอ่ะ ต้องปั่นเดินหน้าสิลูก ไป เออ ไป ไป เออ ปั่นเดินหน้าอย่างนั้นสิ ลูกปั่นถอยหลังมันจะไปได้ไงอ่ะ เออ
มันก็เลยเบรก
เออ ไป เออ ไม่ช่วย
รถอยู่ที่บ้านของเรา
ไปเลย ไปก่อนแม่เลย ไป ไปก่อน
เดี๋ยวรถมันก็จะชนหลังรถ ก็บอก
เอาไป เอามา มา มา
ก็จะพังแล้ว
เอาครับ อ่ะ เปิด
นี่ฉันไปไม่ไหวแล้วว่ะแม่ เอาแม่จ๋า ช่วยดึงไปหน่อย
ไปไม่ไหวแล้วเหรอ
แม่ไม่ไหวไม่ทันแล้ว แม่ไป ไปไกลๆ แม่ชนะน่ะ
เหรอ
รถกระบะฟอร์ดเตมันจะชนะแล้ว เย้ รถกระบะฟอร์ด
ไป ไปก่อนเลย
เดี๋ยวเราจะ
ไปเลย
ว้าว กระบะฟอร์ดเตรถพัง
ไม่ต้องปั่นถอยหลังสิ เธอปั่นถอยหลังมันก็ไปไม่ได้ เธอต้องปั่นเดินหน้า เออ เธอต้องปั่นเดินหน้า โอ๊ย โอ๊ย มันกัดไหมเนี่ย ไป เออ เงียบ ไป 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 เออ ไป ไป ไปลูก ไป
หมาจะไปไหนไม่รู้เรื่องเลย
ไป ไป ไป
ไปต่อ
ไป
หมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย อยากกินต้นไม้ อยากกินต้นไม้ ติดคอ เดี๋ยวติดคอ
อ่ะ ไปเลยลูก ไป
ไม่มีหมาเหรอ
ไป
หมามันจะแย่งกิน เดี๋ยวหมามันจะคาบอันนี้ไป
โอ้ เหรอ
คาบตัวนี้อะ
อ๋อ มันไปแล้วลูก มันไปแล้ว ไป
มันจะคาบตัวนี้ไป มันอยู่ใต้รถ เดี๋ยวมันก็มานั่นแหละ
ไป ไปได้ไหม
มา เสร็จแล้ว
ขี่จักรยานไปเลยไป โอ้ หมาเยอะแยะเลย ไม่กลัวหมา
ต้องปั่นถอยข้างหลังไม่ได้ หมามันเห็นแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว
มันไม่เป็นไรหรอก
หนีแล้ว
อุ้ย อุ้ย
หนีแล้ว อุ้ย หนีแล้ว
เอาน้องหมามัน
พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ ทางนี้นี่หมาเยอะมากเลยอะลูก มันจะออกมาได้ไหมเนี่ย
หมาตัวน่ารักจังเลย หมาแซงได้แล้ว หมาชนะ
หมาแซงได้แล้ว
แซงเลย รถกระบะฟอร์ดเตชนะเลย หมาไปก่อนเลยเนี่ย
ไปเลี้ยวไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวหมามันจะกลับมา
เออ ไม่เป็นไร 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 มันกลับมาไม่เป็นไรลูก ไปลูก ไปได้ไหม ไม่เป็นไรอะลูก มา ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก เราค่อยๆ ค่อยๆ มา จะถึงบ้านแล้ว โอ้ย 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 มาลูก มา มาได้ไหม ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร มาทางนี้ ไม่เป็นไรลูก มาฝั่งนี้ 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ้ย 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 น้องหมาเยอะจัง เอามา มา มาลูก มา เดี๋ยวเราไม่มาฝั่งนี้ละ หมาเยอะเกิน อันตราย มา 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร